สวัสดีครับผมพบกับช่องโอสถาพล official นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ หลักการแกะเพลงครับสำหรับ หลักการแกะเพลงที่เอาไว้เล่นแบบด่วนๆไวๆเหมือนกับ เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงหรือว่าอาจจะคืนนี้นะครับคืนนี้อาจจะต้องไปเล่นเพลงนี้ ต้องแกะแล้วก็เล่นเลยหรือแบบเหมือนกับการแกะเพลงแบบ real time real time ก็หมายความว่า ก็คือ แกะตรงนั้นเล่นตรงนั้นเลยนะครับก็สำหรับ มือใหม่นะเราจะมีวิธีการเอาตัวรอดจากตรงนี้ยังไงนะครับเราจะมีวิธีการยังไงก็ คือหลักๆที่ผมใช้อยู่ประจำ ก็ จริงๆมันก็ต้อง ใช้ประสบการณ์ด้วยนะครับแต่ว่าก็ลองเอาไปใช้ดูเผื่อเราไปเจอสถานการณ์นั้นๆจริงๆที่เราจะต้องเล่นแบบโดยที่แบบเฮ้ยเพลงนี้ไม่เคยฟังไม่เคยเล่นแล้วมันจะต้องแกะเล่นเลยอะไรตรงนี้นะครับ แรกๆหลักการเลยก็คือพยายามหาเวลา สมมติว่าเราจะต้องแกะนะครับสมมติเราจะต้องเล่นเพลงนี้แล้วแหละเดี๋ยวจะต้องเล่นแล้วก็คือ พยายามฟังก่อนเปิดฟังก่อนเลยเปิดฟังก่อนว่าเพลงเนี้ยมันเป็นจังหวะช้าจังหวะเร็วจังหวะแบบไหนจังหวะมีเดียมหรือว่าจังหวะสามช่าหรืออะไรยังไงฟังก่อนว่าจังหวะมันเป็นยังไงนะครับจังหวะมันเป็นยังไงฟังก่อนฟังจังหวะก่อนพอหลังจากนั้นพอเราฟังจังหวะแล้วเราก็พยายาม เปิดคอร์ดดูนะครับเปิดคอร์ดดูว่าเพลงนี้เนี่ย <clears throat> เพลงนี้เนี่ย มันอยู่ในคอร์ดอะไรอยู่ในคีย์อะไรนะครับ ก็ลองดูถ้าเรามีกีตาร์ด้วยก็ยิ่งดีก็เราจะได้เทียบว่าเอ้ยเพลงนี้มันคีย์นี้นะเพลงนี้มันคีย์นี้เปิดคอร์ดแล้วดูแล้วมันตรงกัน กับในเพลงกับคอร์ดที่เขาให้มาโอเคมันตรงกันเราก็สามารถใช้คอร์ดเนี้ยอ้างอิงได้นะครับอ้างอิงได้ก็หลักๆก็คือนะฮะเปิดฟังเพลงให้รู้จังหวะก่อนให้รู้จังหวะมันเป็นยังไงแล้วก็ เปิดคอร์ดดูให้รู้คีย์ว่ามันเพลงเนี้ยมันอยู่ในคีย์อะไรแล้วก็พยายามเช็คห้องว่าคอร์ดที่ให้มาเนี่ยในแต่ละคอร์ดอ่ะ มันเป็นกี่ห้องแล้วก็เปลี่ยนเหมือนกับว่าเราอาจจะเปิดเพลงแล้วก็เปิดคอร์ดดูว่า แต่ละคอร์ด ในแต่ละท่อนเนี่ยครับว่ามันคอร์ดเนี้ยมันกี่ห้องคอร์ดนี้กี่ห้องกี่ห้องกี่ห้องเราพยายามนับดู อาจจะ4ห้องเปลี่ยนอาจจะเป็นคอร์ดแรกคอร์ดที่1 สมมุติว่าเป็นคีย์ A คอร์ดที่1ก็เป็นคีย์ A อาจจะเป็น A หนึ่งห้องเต็ม พอคอร์ดที่2อาจจะเป็น B minor อาจจะเป็น B minor คอร์ดที่3 C sharp minor อะไรเงี้ยก็เราก็ต้องดูว่าแต่ละคอร์ดอ่ะมันหนึ่งห้องเต็มไหมหรือว่าแค่ครึ่งห้องหรืออะไรยังไงเราก็ต้องลองฟังดูนะครับแล้วก็เคลียร์เรื่อง ของจังหวะเพลงเคลียร์เรื่องของคอร์ดและเคลียร์เรื่องของ จำนวนห้อง ให้ได้ก่อนนะครับ เรา จะมีเวลามากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาน้อยจริงหรือไม่ได้หรือแบบอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยอยู่บนเวทีแล้วคือเราต้องเล่นเลยเราไม่เคยเล่นอะทำยังไง คืออย่างน้อยก็ เอาโทรศัพท์แบบเปิดฟังสักนิดนึงหรือถามเพื่อนเพื่อนก็ได้คนที่อยู่ใกล้ๆเราที่เขาเคยฟังถามว่ามันจังหวะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คีย์อะไรอย่างเงี้ยถามเขาแล้วก็ พอได้คีย์ได้จังหวะพอถ้าเพื่อนเพื่อนเราบอกว่าเอ้ยมันจังหวะเร็วนะ คีย์อะไรคีย์นี้เสร็จแล้วก็เปิดคอร์ดดูอ๋อคีย์นี้มันตรงกันโอเคตรงกับที่เพื่อนบอกก็ เราก็พยายามเล่นให้มันตรงกันให้มันตรงกันให้มันตรงกับเพื่อนให้มันตรงกับนักร้องหรือให้มันตรงกับ กลองหรือกับดนตรีชิ้นอื่นพยายามเอาตัวรอดจากตรงนี้ให้ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ควรจะฟังก่อนนะครับฟังแล้วก็หาคีย์หาอะไรให้ได้แล้วก็ ค่อยไปฟังเรื่องเมโลดี้เมโลดี้เนี่ยมันต้องใช้ความจำแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังเมโลดี้ตอนนั้นเลยแล้วก็เล่นเลยผมคิดว่าส่วนใหญ่จะจำได้แต่ถ้าเกิดว่าฟังตอนเย็นพอตอนกลางคืนต้องไปเล่นเนี่ยอาจจะจำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ เอาหลักการก็คือเอาเรื่องจังหวะเพลงเรื่องคีย์เรื่องคอร์ดให้ได้ก่อนส่วนเมโลดี้เนี่ยเราก็ต้องอาศัยการ ฟังแล้วก็การทวนบ่อยๆบ่อยๆเหมือนกับ กลางวันเราอาจจะแกะไปบ้างแล้วพอเราจะเล่นจริงเราอาจจะขอฟังขอทวนอีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยหาเวลาทวนดูก็ลองไปใช้ดูครับก็สำหรับมือใหม่นะถ้าเกิดว่าใครที่เล่นอาชีพอยู่แล้วผมคิดว่าเขามีวิธีการของเขาอยู่แล้วแหละแต่สำหรับมือใหม่นี่ที่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูแล้วกันนะครับก็ยังไงก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องโอสถาพล Official ด้วยนะครับอย่างเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย